ลืมเรื่องระบบพัดลมนะ อันนี้ตัดต่อคืนเดิมละ นี่เดี๋ยวเช็คดูนะ ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ดูว่าทำงานปกติไหม ว่าทำงานเต็มตามระบบที่สั่งไหม อ่า โอเค แฟนหนึ่งทำงานนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูแฟนสองอืมโอเค แฟนสองทำงานนะ ทำงานปกตินะครับ อ่า ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูพัดลมทำงานปกตินะครับ อ่า พัดลมทำงานแล้ว อุณหภูมิความร้อน เอ่อ อุณหภูมิอยู่ที่ครึ่งหนึ่งนะ ประมาณนี้นะครับ เข็มไมล์ อ่า ประมาณนี้นะฮะ แล้วพัดลมจะทำงานเนี่ยมาดูนะ อันนี้จะทำแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวจะตัดนะ อ่า อันนี้เพิ่งจะทำนะ เดี๋ยวเราดูว่ามันจะตัดแป๊บนานไหมว่าจะตัด อันนี้ให้กล่องเป็นตัวสั่งงานนะ ไม่ได้สั่งด้วยคอมพิวเตอร์นะ อันนี้เราวัดกันที่อุณหภูมิของจริงจากรถนะฮะ ว่าทำงานปกติพัดลมสั่งทำงานได้นะครับ โอเค พัดลมหยุดแล้วนะฮะ อันนี้ก็คือตาม step มัน step แรกนะฮะ รอบต่ำ คือแบบนี้คือความร้อนปกตินะฮะ พัดลมจะทำงาน อุณหภูมิอยู่ที่ครึ่งหนึ่งนะฮะ จำเอาไว้นะฮะ ทาทาดีเซลนะครับ อ่า พัดลมทำงานแล้วก็จะลงมาประมาณนี้ โอเค ทำให้เห็นเห็นเลย พัดลมหม้อน้ำนะฮะ จะทำงานต่อเมื่ออุณหภูมิได้ที่นะฮะ ถึงจะได้ทำงานนะฮะ ไม่ต้องไปแปลงนะฮะ อันนี้ก็จบสวยๆครับ